สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนโอ้ยพี่น้องนี่บรรยากาศภายในสำนักงานนะครับพี่น้องเนื่องจากฝนตกต่อกันหลายมื้อมันเลยเป็นดินโล่มดินหยังไปเลยพี่น้องเวลาศิลปินขับรถเข้ามากะระมัดระวังจักหน่อยครับพี่น้องครับพามาเบิ่งทางโซนเวทีพี่น้องอีพอลากเยลงบนมาว่าว่าสิย่างมากะคานอัปโหลดคลิปตอนนี้พี่น้องโอ้ปื๊ดจากไม่หมอลำเพชรลำเพลิน
งามบ่
งามเด้พ่อ
วางว่าบ่ทันทาแป้งให้มันปานนั้นเด้อบ่งามบ่ล่ะ
อันนี้ก็พ่อ
วางว่าบ่ทันทาแป้งให้มัน
แม่นบ่
อืม
เขียนคิ้วให้มันนำเนี่ยพ่อ
บ้านไผบ่น้ำยาก
พี่น้องของเตรียมโชว์พี่น้องฉากปีนี้คืออลังการบักคักเลยครับพี่น้องบ่เป็นสองรองผู้ใดนะครับพี่น้องปีนี้ไม่เป็นสองรองใครแต่ว่าวงเราบ่ขอแข่งนำผู้ใดครับพี่น้องบ่ขอแข่งนำผู้ใดนะครับผมแข่งกับตัวเองแข่งกับเวลาผลงานก็เฮ็ดเต็มที่สมราคาจ้างของทางเจ้าภาพนะครับพี่น้องบ่เฮ็ดขี้ร้ายแน่นอนนะครับผมอันนี้เบิ่งแค่โครงฉากคร่าวๆเด้อนี่ครับพี่น้องอันนี้แค่โครงฉากคร่าวๆนะครับพี่น้องพู้นน่ะอีพ่อเลาสะออนฉากเวทีใหม่เลาพี่น้องตอนนี้ทีมไฟก็กำลังติดตั้งไฟนะครับพี่น้องเพราะว่าเราจะซ้อมเสมือนจริงวันที่ยี่สิบแปดพี่น้องใส่ชุดแต่งหน้าทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับการออกงานจริงๆครับพี่น้องใส่ดนตรีสดเราอาจจะซ้อมถึงเช้าเลยนะครับผมซ้อมอาจสิฮอดเช้าแล้วก็ไปวัดต่อนะครับพี่น้องเพราะว่าวันที่ยี่สิบเก้าเป็นบุญข้าวสากพี่น้องผู้ใดอั่นซ้อมแล้วผู้ใดบ่อยากนอนก็ไปวัดทำบุญได้นะครับพี่น้องสำหรับผู้ใดอยากนอนก็พักผ่อนร่างกายเจ้าของนะครับพี่น้องตอนนี้ทีมงานก็กำลังติดตั้งอุปกรณ์นะครับพี่น้องครับปีนี้ภูมิใจนะครับพี่น้องผมก็อยู่สู้นำหมอลำเพชรลำเพลินมาสามปีเต็มๆครับพี่น้องตั้งแต่บ่ทันรับตั้งแต่บ่ทันได้เป็นสำนักงานพู้นล่ะเอาพี่น้องเว้าซื่อๆซะนะครับผมเราก็เห็นวงที่เรารักเราสร้างมานำกันเจริญเติบโตมันก็ดีใจนะครับพี่น้องซาบซึ้งใจพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับก็เริ่มหนาแน่นขึ้นมาแหน่ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องทางฝั่งซ้ายพร้อมเด้อพี่น้องทางต่างประเทศนะครับผมคันบ่มีพี่น้องทางฝั่งซ้ายพี่น้องทางต่างประเทศมาช่วยชูช่วยแชร์ช่วยเบิ่งหมอลำก็ไปยากพี่น้องหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางไทยเราพร้อมนี่ล่ะ ปีนี้มีฮอดสลิงเด้อพี่น้อง ปีนี้หมอลำเพชรลำเพลินมีฮอดสลิงนะครับผม ปีนี้สรรสร้างเวทีโดยช่างสุขนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ทีมงานเราทำงานแบบเต็มที่เลยนะครับผม โดยเฉพาะทีมงานช่างสุขนะครับผม เพิ่นมานอนเฝ้าเวทีซุมื้อซุมื้อพี่น้อง อีพอทีมพอไพก็มาแล้ว ทีมไฮดรอลิก ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่น้องสิเตรียม หวังว่ามื้ออื่นสิบ่มีฟ้ามีฝนครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้า แล้วก็วันปิดวงหวังว่าจะไม่มีฟ้าไม่มีฝน ก่อนมื้อเปิด ก่อนมื้อ อั่น ก่อนมื้อแสดง ผมก็สิไปบาไว้อยู่พี่น้อง บาให้ครูบาอาจารย์เพิ่นช่วยบ่ให้มีฝนนะครับผม แล้วมื้ออื่นนะครับผมวันที่ยี่สิบแปดนะครับผม พิธีบวงสรวง บวงสรวงเวทีก่อนเปิดฤดูกาลของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับผม ก่อนเปิดงานของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างหมอลำเพชรลำเพลินปีนี้คือปีทอง ปีนี้คือปีทอง ปีนี้ต้องเฮ็ดผลงานให้ดีที่สุดพี่น้อง นะครับพี่น้องเรา ปีนี้จัดเต็มนะครับพี่น้อง จัดเต็มเลยนะครับผม แต่ละปีนี่แต่ละคณะหมอลำเบิดบ่แม่นน้อยเดะครับพี่น้อง เราคนอีสานเนาะ แนวคนมักม่วนก็เสพความสุขของเสียงร้องเสียงรำ ผู้เพิ่นไปหาเงินต่างประทอกประเทศก็เฮ็ดให้คิดฮอดบ้านคิดฮอดช่องนะครับผม ก็ได้ยินเสียงหมอร้องหมอลำพอได้มีกำลังแรงเชียร์แรงใจในการเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนสู้เต็มที่นะครับผม เพื่อวันเปิดฤดูกาลของหมอลำเพชรลำเพลิน วันที่สามสิบครับพี่น้อง ฝากพี่น้องสนับสนุนบัตรสนับสนุนปี้นะครับผม เข้ากลุ่มของหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้อง ให้ได้หมื่นแตกพี่น้อง ให้ได้หมื่นแตกเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันก็ว่าได้วันเปิดวงปิดวงนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นวันสำคัญที่สุดเลยของหมอลำนะครับผม เปิดวงปิดวงนะครับพี่น้องเรา พี่น้องผู้ใดที่บ่สะดวกมาหน้างานก็ฝากพี่น้องซื้อบัตรซื้อปี้เข้ากลุ่มนะครับพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสิเป็นให้กำลังใจออนไลน์หมอร้องหมอลำพี่น้องก็สามารถโอนได้ตั้งแต่มื้อนี้จนถึงวันที่สามสิบเลยนะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดอยากให้กำลังใจออนไลน์ศิลปินก็ คันสำหรับฟลุกนะฟลุก อั่น แนะนำเป็นตั้งแต่มื้อวันที่ยี่สิบแปดเป็นต้นไปยิ่งดีเลยพี่น้อง เพราะว่าสิได้เป็นศิลปินสิได้เย็บมาลัยทัน สิได้แตกเงินทันนะครับพี่น้อง เพราะว่าวันที่เราเปิดวงมันน่าจะตรงกับวันเสาร์แม่นบ่พี่น้อง คันจื่อบ่ผิด น่าจะตรงกับวันเสาร์ นี่นะครับ พี่น้อง ปีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพร้อมครับพี่น้อง พร้อมมาก ๆ เลย หวังว่าฟ้าฝนเพิ่นสิเป็นใจ หวังว่าฟ้าฝนเพิ่นสิเป็นใจ เพิ่นสิเมตตาหมอร้องหมอลำเพชรลำเพลินเรานะครับพี่น้องเรา ช่วงนี้บ่หลายหลายวงก็ หลายหลายวงก็ต้องยกเลิกนะครับพี่น้อง อาทิเช่น มื้อวาน มื้อวานนี้พายุเข้าหนักมาก ฝนตกทั้งวันนะครับผม มื้อนี้ก็เที่ยวตกเที่ยวหยุดอยู่พี่น้อง เที่ยวตกเที่ยวหยุด เที่ยวตกเที่ยวหยุด มื้อแลงก็ต้องลุ้นเบิ่งว่าสิตกอีกบ่ คันเรามาซ้อมตากฝนหลาย มันใกล้สิฮอดมื้องานแล้วนะพี่น้อง ใกล้จะถึงวันงานแล้วอาจจะ ทีมงานอาจจะไม่สบายได้นะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ทีมงานก็บ่สบายหลายคน เนื่องจากตากฝนซ้อมแหน่นะครับพี่น้อง ช่วงก่อนสิเปิดวงก็อยากให้ทีมงานเรารักษาสุขภาพนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดรู้ตัวว่าเจ้าของบ่สบายก็กินยาหาหมอ พักฟื้นในเวลาสองสามวันนี้นะครับพี่น้อง ให้เต็มที่นะครับผม นี่นะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็อาจยื่นแฉะแหน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ารถก็หลายคันนะครับผม เพราะว่าเราบ่ทันได้เทเป็นปูน เราบ่ทันได้เทหินคือจั่งหม้องเวทีตั้งพี่น้อง หม้องเวทีตั้งเพิ่นเทหินมันก็เลย มันก็เลยแก่นบ่เป็นตมนะครับพี่น้อง แต่ว่าหม้องรถจอดนี่มันเป็นตมเป็นหยังนะครับพี่น้อง ทันได้เทหินเทปูนนะครับพี่น้อง ในอนาคตเราต้องมีทุกอย่างนะครับผม หมอลำเพชรลำเพลินบ่ว่าสิเป็นโดม บ่ว่าสิเป็นห้องพักให้ศิลปินใหม่ศิลปินเก่านะครับพี่น้อง อยู่นำกันไปโดนโดนนะครับพี่น้องเรา เอาพี่น้องครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเรา นี่นะครับ